แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ถึงความคืบหน้าโครงการประกันรายได้ วันนี้แจ้งแล้วนะคะว่าจ่ายไปกว่า ห้าพัน ล้านบาท แนะให้กับเกษตรกรท่านใดที่ได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับการโอนเงิน เร่งปรับปรุงข้อมูลของท่านให้เป็นปัจจุบันด่วน ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในการรับเงินในโครงการประกันรายได้ในครั้งนี้ที่ช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ จะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ วันนี้ Esan Zap ก็ยังคงติดตามในส่วนของโครงการประกันรายได้ของพี่น้องเกษตรกรนะคะ วันนี้เรามาติดตามความคืบหน้าในโครงการประกันรายได้ยางพารา ซึ่งตอนนี้จ่ายไปแล้วกว่า ห้าพัน ล้านบาท และก็แนะเกษตรกรชาวสวนยางผู้มีสิทธิ์ แล้วก็ยังไม่ได้รับการโอนเงิน รับเงินส่วนต่างนะคะ ให้เร่งปรับปรุงข้อมูลของท่านให้เป็นปัจจุบันที่สุด ไม่ว่าจะเป็นที่กยทพื้นที่สวนยางที่ตั้งอยู่หรือกยทจังหวัด กยทสาขาหรือใกล้บ้านได้ทุกวันทำการค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากทางธนาคารธกสนะคะ แจ้งเงินประกันรายได้ระยะที่สองจ่ายแล้ว ซึ่งเกษตรกรสามารถตรวจสอบเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกร และก็ตรวจสอบว่าคนไหนได้รับสิทธิ์ และคนไหนยังไม่ได้รับการโอนเงินให้เร่งติดต่อกับกยทโดยด่วนหรือว่าการยางแห่งประเทศไทย เผยโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สองคืบหน้านะคะว่าจ่ายไปแล้วกว่า ห้าพัน ล้านบาท และขอประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องชาวสวนยางที่มีสิทธิ์ในโครงการนะคะ ถ้าท่านยังไม่ได้รับการโอนเงินจากทางธนาคารธกส ให้ท่านเร่งติดต่อกยทเพื่อปรับปรุงข้อมูลในระบบให้เร็วที่สุดค่ะอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุด นายขจรจักรนะคะ นวลพรหมสกุล รองผู้ว่าการด้านบริหารในฐานะประธานคณะกรรมการคณะทำงาน บริหารโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สอง ของการยางแห่งประเทศไทยค่ะ เปิดเผยว่าความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สอง ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทางธนาคารธกสได้โอนเงินให้กับเกษตรกรพี่น้องชาวสวนยางอย่างต่อเนื่อง และมีการโอนข้อมูลและก็จากข้อมูลเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์นะคะ โดยมีการโอนไปให้เกษตรกรจำนวนมากเหมือนกัน แต่ว่ายังคงมีเกษตรกรบางส่วนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน และยังมีสิทธิ์อยู่ เพราะฉะนั้นให้ท่านติดต่อทางกยทโดยด่วนเพื่อปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันค่ะ ทั้งนี้ขอให้เกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกยทนะคะ ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็มีสิทธิ์ในโครงการประกันรายได้ด้วยนะคะ ซึ่งยังคงมีเกษตรกรชาวสวนยางบางส่วนที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินจากโครงการนี้ โดยข้อมูลพื้นที่ปลูกยางหรือว่าข้อมูลส่วนตัวยังไม่เป็นปัจจุบัน หรือว่ามีการแก้ไขเพิ่มเติมเอกสารใดๆ สามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของกยทได้ที่มีพื้นที่สวนยางที่ท่านตั้งอยู่นะคะ หรือว่าทางกยทจังหวัดสาขาที่ใกล้ท่านได้ทุกทุกวันทำการค่ะ คุณผู้ชม และในส่วนของทางกยทนะคะ ยังได้เร่งดำเนินการโครงการประกันรายได้ให้กับพี่น้องชาวสวนยางระยะที่สอง เนื่องจากว่าเป็นนโยบายที่สำคัญ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ราคายางจะขยับตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็ตาม แต่ก็ยังมีการจ่ายเงินส่วนต่างให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง แล้วก็ได้รับเงินจริงนะคะเพราะทางกยทมุ่งมั่นที่จะดำเนินการโครงการประกันรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนยางอย่างเต็มที่ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าชาวสวนยางจะได้รับการดูแลอย่างดีจากทางภาครัฐ ซึ่งทางกยทเป็นหน่วยงานกลางที่จะต้องดูแลเกษตรกรชาวสวนยาง สถาบันเกษตรกร และก็ผู้ประกอบการกิจการยาง หากติดขัดปัญหาใดๆ มีข้อสงสัยหรือยังไม่ได้รับการโอนเงินจากโครงการประกันรายได้หรือว่าการจ่ายเงินส่วนต่างยางพาราเนี่ยแหละค่ะสามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของกยทในทุกพื้นที่ได้ เราพร้อมจะให้บริการและก็คำแนะนำกับทุกท่านเสมอ เอาละค่ะ ถือว่าเป็นการแจ้งข้อมูลข่าวสารดีๆ ความคืบหน้าโครงการประกันรายได้ยางพารา จ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่งวดที่สามทั้งหมดใครยังไม่ได้ฟังทางนี้ ชาวสวนยางผู้มีสิทธิ์ที่ไม่ได้รับการโอนเงิน รีบนะคะ รีบติดต่อกยทเพื่อเร่งปรับปรุงข้อมูลของท่านให้เป็นปัจจุบันที่สุด แล้วจะได้รับการโอนเงินค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามข้อมูลข่าวสารกันวันนี้ Esan Zap ติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากเสมอนะคะ ถ้าหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ